ผู้ที่เหมาะสมที่จะบริหารบ้านเมือง ตามดวงชะตาแล้วเหมาะสมถึงสองคน เพราะหากสองคนนี้บริหารบ้านเมืองเศรษฐกิจจะดีขึ้น ดวงชะตาที่พุ่งแรงเปี่ยมไปด้วยอำนาจบารมี มี connection ดีๆ และเป็นดวงชะตาของผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ นั่นก็คือผู้ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่เกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งตรงกับปีมะเมีย ปีหน้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นปีมะเมียเฉกเช่นเดียวกันกับปีเกิดของแคนดิเดตนายกท่านนี้ เกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ตรงกับปีมะเมีย ดวงจึงสมพงษ์กับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านนั้นก็คือ อนุทินชาญวีรกูล ดวงชะตาเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่มิใช่คนเดียวที่มีดวงชะตาเหมาะสม อีกท่านหนึ่งจะเป็นดวงชะตาเกื้อหนุนปีมะเมีย คือจะเกื้อหนุนอนุทินชาญวีรกูล ท่านนี้จะเป็นแคนดิเดตนายกที่เกิดปีมะแม่ ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั่นก็คือศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ บ้านเมืองจะดีขึ้นแล้วเดินไปข้างหน้าได้ ถ้าหากพี่หนูกับพี่เชนจับมือกัน น้ำเงินกับแดงแดงกับน้ำเงินเนี่ยจับมือกัน ปัญหาความขัดแย้งก็จะลดลง เศรษฐกิจจะเติบโต เพราะทั้งสองคนดวงชะตาเกื้อหนุนบ้านเมือง พี่หนูมีดวงชะตาที่มี connection และมีพลังงานความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พี่หนูมีของดีในทางไสยศาสตร์โหราศาสตร์อยู่ในตัวเอง รวมทั้งมีพระเครื่องที่ได้รับการปลุกเสกจากพระเกจิสมัยโบราณ อยู่ที่ตัวของพี่หนูด้วย ตรงนี้จะเป็นส่วนเกื้อหนุนบ้านเมืองได้ ส่วนพี่เชน สิ่งที่มีอยู่ในตัวพี่เชนนั้นคืออะไรรู้ไหม มันสมอง ที่ในยุคปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครมีเลย พี่เชนมีความเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรานำวิทยาศาสตร์บวกเข้ากับพลังงานด้านรัฐศาสตร์ ที่พี่หนูมี พี่หนูไม่ได้มีรัฐศาสตร์อย่างเดียวพี่หนูเป็นคนที่มีพลังงานด้าน พุทธศาสตร์ไสยศาสตร์โหราศาสตร์ส่วนพี่เชนมี ความก้าวล้ำ คนอื่นในยุคปัจจุบันไม่มีแล้วพรรคอื่นไม่มีใครมี มีแต่พี่เชนมีเท่านั้นภูมิใจไทยจับมือกับเพื่อไทยอนาคตประเทศไทยจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง